ดราม่าแมนมาแล้ว และวันนี้บอกเลยว่าเรื่องนี้มันดราม่าครั้งใหญ่มาก เพราะมันไม่ใช่ดราม่าเด็กเล่นเกมทะเลาะกันในแชทนะ แต่มันคือดราม่าระดับทีมชาติระดับซีเกมส์ จุดที่คนเดือดไม่ใช่แค่แพ้ชนะ แต่คือคำถามที่แทงใจที่สุดว่า ตกลงคนที่ลงแข่งเป็นเจ้าตัวจริง หรือเป็นร่างทรงกันนะ โอเค เล่าแบบเรียงเส้นก่อน ให้คนที่เพิ่งโผล่มาได้ทันทุกช็อต เรื่องนี้เกี่ยวกับ Tokyogurl นักกีฬาสตรีมเมอร์ ROV ฝั่งผู้หญิง ที่ชื่อดังจนไปถึงเวทีทีมชาติ แต่จากที่ควรจะเป็นเส้นทางสวยๆ มันกลับกลายเป็นข่าวดัง เพราะมีการลงโทษในรายการ ซีเกมส์ จากกรณีทำผิดกติกาที่ถูกอธิบายในเชิง ใช้ซอฟต์แวร์บุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือดัดแปลงฮาร์ดแวร์ระหว่างแข่ง และนำไปสู่การถูกตัดสิทธิ์หรือขับออกจากการแข่งขัน แค่นี้ก็แรงแล้วนะ แต่ยังไม่พอ เพราะพอเรื่องผิดกติกามันออกสู่สาธารณะ สิ่งที่ตามมาทันทีคือกระแสสงสัยว่า หรือจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่ผิดกฎแบบเผลอๆ แต่เป็นระดับมีคนเล่นแทน หรือที่ชาวเน็ตเรียกกันติดปากว่าร่างทรง และพอดราม่ามันมีคำว่าร่างทรงปุ๊บ เกมมันเปลี่ยนทันที จากเรื่องกฎการแข่งขัน กลายเป็นเรื่องศีลธรรม เรื่องความจริงใจ และเรื่องความน่าเชื่อถือ เพราะต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้าคนดูรู้สึกว่าหลอกกัน มันจบเลย ทีนี้ช็อตที่ทำให้คนเดือดกว่าเดิม คือมีคอนเทนต์แนวโตเกียวเปิดปาก ชื่อคลิปก็ชัดมาก ชี้ไปที่ความลับ ร่างทรง ROV เรารู้กันแค่ 2 คน ประเด็นคือพอเจ้าตัวพูด คนทั้งประเทศก็รอฟังว่าจะเคลียร์ให้จบ จะยอมรับ จะขอโทษ จะอธิบายหลักฐาน หรือจะเอาอะไรมาปิดดีลสังคม แต่พอมีการเปิดปากจริง ๆ สิ่งที่ชาวเน็ตจำนวนมากรู้สึกกลับเป็นแบบนี้ พูดเหมือนจะเคลียร์แต่ยังไม่เคลียร์ พูดเหมือนจริงใจ แต่ยังมีช่องโหว่ พูดเหมือนสารภาพ แต่ยังเหลือความกำกวม และนี่แหละคือจุดที่ดราม่ามันลุกแบบน้ำมันราดกองไฟ เพราะในโลกออนไลน์ ถ้าเรื่องมันชัด คนพร้อมให้อภัยเร็ว แต่ถ้าเรื่องมันครึ่งครึ่งๆกลางๆ คนจะตีความเองและตีแรงขึ้นเรื่อยๆ โอเค พาคนดูแวะมุมที่ทำให้เรื่องกระจายไวด้วย คือมีช่องหรือครีเอเตอร์ในวงการที่หยิบเรื่อง Tokyogurl ไปคุย ไปสรุป ไปถกกับคนที่เคยอยู่ทีมเดียวกัน คอนเทนต์แนวนี้มันทำให้คนรู้สึกว่าวงในออกมาพูดเอง และมันยิ่งทำให้ความสงสัยมีน้ำหนักในสายตาคนดู เพราะถ้าเรื่องมันเล็ก มันจะไม่ต้องมีคนเคยอยู่ทีมเดียวกันออกมาถกกันขนาดนี้ แต่พอมันใหญ่ มันจะมีทั้งคนแฉ คนป้อง คนกลางๆ และคนที่แค่ขอถาม สุดท้ายคือไทม์ไลน์มันพองตัว และคนดูเลือกเชื่อฝั่งที่เล่าได้มันกว่า โอเค ตอนนี้เล่าที่มาที่ไปครบแล้ว ต่อไปดราม่าแมนขอใส่ความเห็นตรงๆ แบบไม่ฟันธงเกินหลักฐานนะ แต่จะพูดในมุมที่คนดูส่วนใหญ่รู้สึก 1. ถ้าถูกลงโทษจากการละเมิดกติกาเรื่องซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์ต้องห้าม มันไม่ใช่ข้อหาเล่นๆนะ เพราะมันเกี่ยวกับความแฟร์ของการแข่งขัน และชื่อเสียงทีมชาติ ดังนั้นสิ่งที่คนอยากได้ไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่คือความชัดและความรับผิดชอบ 2. คำว่าร่างทรงที่คนพูดกันทั้งประเทศ มันคือภาพสะท้อนว่า คนดูไม่มั่นใจในความโปร่งใสพอแล้ว ต่อให้ยังไม่ประกาศชื่อใคร คนก็จะขุดต่อ เพราะมีความรู้สึกว่าความจริงมันยังไม่ออกมาทั้งหมด 3. ประเด็นที่บอกว่าโตเกียวเปิดปากแต่ยังโกหก ในทางตรรกะของชาวเน็ตมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากคำอธิบายที่ยังไม่ปิดช่องว่าง คือพูดแล้วคนยังถามต่อและอีก 10 คำถาม และในโลกดราม่า ถ้าคำตอบไม่ทำให้คำถามหมดไป แปลว่ามันยังไม่ใช่คำตอบ 4. ความผิดพลาดที่หนักกว่าการทำผิดกฎ คือการสื่อสารแบบทำให้คนรู้สึกว่าโดนเล่นคำ เพราะความผิดในเกมมันแพ้แล้วเริ่มใหม่ได้ แต่ความน่าเชื่อถือพังแล้วมันยากมากที่จะเอากลับมา สุดท้ายนี้ถ้าถามว่าเรื่องนี้ควรจบยังไงให้สังคมเดินต่อได้ มันไม่ใช่การเถียงให้ชนะนะ แต่มันคือการทำให้ข้อเท็จจริงชัดเท่าที่ชี้แจงได้ และรับผลของมันแบบตรงไปตรงมา และนี่แหละคือเหตุผลที่ดราม่านี้ไม่ใช่แค่ข่าวเกม แต่มันคือบททดสอบว่าวงการ e-sport ไทย จะจริงจังกับคำว่า fair play แค่ไหน